การรับประทานชะพลูเกิดผลดีขึ้นกับร่างกายอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าชะพลูกับใบพลูนั้นคืออันเดียวกัน แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างเป็นคนละชนิดกันครับ ซึ่งใบพลูใช้เคี้ยวกินกับหมาก ส่วนชะพลูนั้นนำมาประกอบอาหาร ซึ่งก็มีอาหารไทยหลากหลายเมนูครับ ที่มีชะพลูเป็นส่วนประกอบ ยกตัวอย่างเช่น แกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงหอยขมใบชะพลู ห่อหมกใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลู เมี่ยงปลาเผาใบชะพลู และอาหารอื่นๆอีกมากมาย โดยชะพลูนั้นมีประโยชน์แทบทุกส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบ ราก ต้น และดอก ยกตัวอย่างเช่น ช่วยในเรื่องของการบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ซึ่งจะช่วยป้องกันอาการเกิดโรคกระดูกพรุน เนื่องจากว่าใบชะพลูนั้นจะมีแคลเซียมมาก การรับประทานใบชะพลูช่วยในการขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้อาการจุกเสียด มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการขับเสมหะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีครับ ลดอาการท้องผูก เนื่องจากว่าในใบชะพลูนั้นจะมีเส้นใยและกากอาหารอยู่มาก และสำหรับใครที่มีปัญหารับประทานอาหารได้น้อย เบื่ออาหาร ชะพลูช่วยท่านได้ เพราะว่าชะพลูนั้นจะทำให้เรารู้สึกเจริญอาหารมากยิ่งขึ้น เนื่องจากใบชะพลูนั้นจะมีสารที่เรียกว่าไพเพอรีนครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบ เป็นแอลคาลอยด์ชนิดเดียวกับที่พบในพริกไทย มีสรรพคุณเผ็ดร้อน ไปออกฤทธิ์กระตุ้นต่อมรับรสทำให้กระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาครับ แก้โรคตาฟาง และช่วยในการมองเห็นในเวลากลางคืนได้ชัดเจนมากขึ้น ในใบชะพลูนั้นจะมีสารสำคัญที่เรียกว่าเบต้าแคโรทีนสูง เมื่อทานเข้าไปร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A นั่นเอง ประโยชน์ในข้อถัดมา ช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อ ไม่เพียงสรรพคุณในส่วนของใบเท่านั้น รากของชะพลูก็มีส่วนช่วยในการบำรุงธาตุ บำรุงโลหิตในสตรีอีกด้วย ชะพลูเป็นพืชล้มลุกที่ชอบขึ้นตามที่ลุ่มต่ำหรือที่ชื้นแฉะบริเวณลำธารในป่าดิบแล้ง ชอบแดดรำไร ซึ่งปัจจุบันมีการปลูกตามบ้านเรือนต่างๆมากมายครับ พบได้ทุกจังหวัดของประเทศไทย ซึ่งในปัจจุบันหลายๆบ้านนิยมปลูกติดบ้านเอาไว้ ซึ่งเพียงแค่นำเอากิ่งมาปักชำ ไม่นานก็จะเจริญเติบโต สามารถเก็บกินใบได้ ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย ก็ไม่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือรับประทานมากเกินไปนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ